สบายดีทุกคน มื้อนี้พบกับน้องไอซ์แล้วเนาะ มื้อนี้น้องไอซ์มาเข้าป่าพี่น้อง <laughs> เข้าป่าหาหน่อไม้เนาะ มากับแม่น้องแพรแล้วก็น้องมี่เนาะ บ่มีเวียกพี่น้องก็เลยออกมา
พ่อก็ไปปากเซ่
ออกมาแน่ ออกมาหาหยัง
พ่อก็ไปปากเซ่พี่น้อง
กินแหน่เนาะ โอ้แพ้ไหม สบายดีนะติ
สบายดีพี่น้อง
บ่มีไผอยู่เรือนพี่น้องเอ้ย
แรกก็กินแกงเฮ็ดพี่น้อง
ใส่ผ้าออกวิ
สบายดีนะ
สบายดีเด้อ
ไม่คิดถึงสบายดีพี่น้องหาทำไมเด้อหาทำไมแล้วก็ไปหา
ผู้น้องแม่ก็ เข้าไปก่อนนะเนาะ
อันนั้นหาใหม่ก็ไปหาอันนั้นเยอะ
นี่เฮาเฮาก็ได้ซ้ำเลยพี่น้อง
ฮะอยู่ครบแล้ว
แม่ยุ่งครบคาเลยอันนี้ใส่ขาสั่นผู้ใส่หน่อไม้ฮะ
นี่ดิก็ได้แต่พก
ไผหา
คอยเอาหน่อยหน่อยนึงคอยดึงเอาคอยเห็นเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้น้องอีแม่เขาไปป่าผู้แล้วเฮาสิเข้าไป หาหน่อไม้ก็ได้พี่น้อง
เห็นได้เลยนี่
บ่มีเวียกอยู่เรือนก็ได้
นี่เอื้อเห็นได้เลย
ออกมาหา
ให้บ่ซื้อกระตัน
หน่อไม้
เห็นได้เห็นได้
หาดินพอได้แกงนี่แหละพี่น้องเอ้ย แดดมื้อนี้แดดพี่น้อง
เห็นได้ห้อยน้ำมาอยู่
ใช้หน่อไม้ใช้
โอเค
ชาด
โอเคมามาทำไม
ใช้มีแต่กอหน่อไม่หน่อไม้
หาหนังมาเชื่อดิ
ใช้เขาไปหาสิ
โอ้ห้ามบักได้มัน
อยู่ใช้มีแต่กอมันบ่มีหน่อ
นี่บักได้มันเนาะกินปลาพาหาเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ไสเออ มีแต่กอมันมันยุ่งครบยุ่งครบหน้าผากบ่ได้เขามาเลยพี่น้องอยู่ไร่อยู่นาเขาเจ้านี่แหละพี่น้อง
นั่นน่ะ พอได้ทำไม
มาหา เอ้า ไปเอาติ โอ้ยผ้าอ้อมเหียก็หายพี่น้องเอ้ยแพ้ไว้ดิ
อืมอืม
มาหาอยู่ไร่อยู่นาของของเขาเจ้าพี่น้องสี่แม่ลูก
เออ เปลี่ยนกันไหนไอ้นักไป
อืม
ไม่ถือแล้วพี่น้องเลยถือมาแต่เพื่อน
โหอีแม่เก็บผัก
ติวผักกะโดนผักกะเรา
กระโดนผักกระเดา
ตาไป
ผักติ๋วอยู่ใส่เอาใส่ติมันแดดหั่น
ไม่อยากถ่ายโอ้ยไม่ละโอ้ยมาแตกเสียบเอาเพิ่มเสียบ
สาดแดดพี่น้องเอ้ย เขาอ้อมหัวไปทางไปจั่งซี้พี่น้อง
นี่นี่ก็ทางออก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 เพื่อที่ได้น้ำมันพัก
ทางโดด แถวทางก็หาไปแถวนี้แหละพี่น้องเพราะว่าก็หน่อไม้มันอยู่แคมแถวนี้แคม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 ไปเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้
น้ำก็
ถ่ายบ่
ตายแต่เฮิงแล้ว
อืมสบายดีพี่น้องหาหน่อไม้
บ่มีเวียก
พอผักกะเดาก็เอาผักกะเดาพี่น้องไปไว้กินกับป่นกับลาบ
ไปไปหาต่อค่ะ
พาสามสาวสี่สาวมาหาหน่อไม้ถุงยุ่งครบหมดบ่นี่
นี่ครบสิ
รอดติโอ้ยคอยแน่
อ้อส่ง
เขาบอกให้นุ่งส่งข้าเนี่ยเอาบ่แม่น
ส่งขาดเนาะมักแฮง
ทำไม
อือหน่อไม้แพะพี่น้องหน่อน้อยๆหนึ่ง <laughs> ให้น้องแพะถือกล่องให้ถือดีๆเด้อคือสิเบิดแต่เนาะ
ก็หน่อไม้พี่น้อง
มันขึ้นกอพี่น้องกอเอาตัวนี้ดึงเอาก็ได้กอตัวนี้นี่พี่น้องไม่ขึ้นกอก็กอเอา
น้ำก็หักไปบอกอะไรมันจะชัดปั๊บนึง
ใช่แหละกระตา
นอนนะ
ไม่ปั๊บเลยเนี่ยออกเลยไปหาสิ่งมันปั๊บเรียบแพงว่ะ
ยับออกเด้อลูกเด้อเห็นบ่นี่มาสับเบืองนี่เด้
นี่แต่น้ำพักหน่อยเดียวนั่น
สับแล้วก็ก็เอา
ไม่ไปนะไปตอนนี้
โอ้เสียมก็คือจะตั้งเขา
นะคะเรียกเรียกก้อนเหรออืมน้ำอันนี้
ก็เอาก่อนไปนะ
มันเป็นหน่อยที่ได้ไงที่มันมันจะพัดเ
แห้งฝนบ่ตกพี่น้องเลยพาน้องไอซ์พาน้องน้อง
อันนี้เราว่าเขาค่อย
สี่แม่ลูก
มาหน่อไม้
ติด
มาหน่อไม้
ขนาดเจอสมัยมันก็ออกแล้วค่ะมันกันเลย
ดึงแห้งๆก็ขึ้นเทิงอีกจักหน่อยขึ้นเทิง
นี่คือ
เออเออ
โอ้โอ้ไม่อืม
มันจังไหนล่ะ
อืม
ถ้าลดบ่อันซับก็บ่เข้าโอ๊ะ
อืม
ดัง
มันก็
กิ๊กแล้วพี่น้องเลย
หน่อไม้
หน่อใหญ่ป่ะพี่น้อง เอาไปไว้กระตานี่เอากระตาไปเลยค่ะ มาต่อเลย
ถึงพุ่นแล้วหนอแดงสิอะไรบ่บุ้งแม่สิลองดึง
อืม อ่าเรื่องจัง
อืม มันจะถึงพุ่น โอ้ยสิมาไก่ได้ ได้ได้ได้เลยโอ้ยเต็มกระตาเลย
เดี๋ยวยังเอานี่เอาขิงว่านออก
โอ้ยน้องแพ้ไหมระวังยุ่งโคกกระลูก
โอ้ยวันออก
กัดเสียหมดกัด
มันเห็น
ดึงได้บ่น้องไอ
ก็ออกเก็บ
โอ้ยหมดหมดหมดผูเลยพี่น้องหมด
อุ้ยหมดเต็ม มันบูหังยับออกยับออก
ถือห้างแล้วพี่น้อง
เอาหน้า
บูหังมันดีหังมัน มันบูหัง
เต็มแขนเลย
ปัดออกแกะออก
กูทางหลังทางหลัง ทางหลังเอาออกให้ได้เลย ก็เอาออกให้ได้เลยสิใช่เลย กูที่แห่ได้ปะ
เอาออกในหมวกคันมี ยับออกยับออกเบิ้ง
โอ้ถือห้าง
ถึงห้างมูแดงอยู่อ่ะเด้อ
หัวหัว
โอ้ยเขาหูเขาหู
นี่ได้หังมันนี่
เอาไปกินนะ
หันก็ห้างมันนะ
ไรนะพี่น้องเอ้ย
ห้างมูแดงพี่น้อง
เอาบ่เทิงอันนั้น
ต้องเอาบ่ถึงก็บ่เอา
อันนี้ อันนี้มันบ่เทิง
ใส่มันใส่มันมันออก
เบิ้งแม่สิเอาตัวนี้
ว่าว่าหมด มันออกแล้ว ใส่เด้เด้เด้มึงอยาก
หน่อไม้มันก็ขึ้นเหี้ยแล้วพี่น้องเอ้ยมันเดือนแปดเดือนเก้าสิเข้ามา เบิ่งแม่สิเอา อ่ะ
ถือผู้แดงเขาพี่น้อง แต่เบิดแขน
โอ้ แดง โอ้
อยู่ใส่หน่อใหญ่วะ
แม่มัน นี่หมูแดงเด้อเจอหมูแดง ก็จะเอามือแล้วหักเอา
เอามือเอาได้หมดแดง หมดแดง
มันบอกมันออกอ๋อมันก็ได้
หมดแดงสมพี่น้องเอ้ย
ยับนี้จากหมูแดง
ถือข้างมา
แล้วเนี่ยก็จะ
เด้อ
ว่าเดี๋ยวเนี่ยอยู่ตรงไหน
เอ้าหันมีหมดแดงนะหันหันอยู่ในพื้นค่ะ
เนี่ยขอเอาไว้ใช้
ไหนวะ
เอามีดมาให้แม่เบิ่งค่ะ
เอาผ้าเอาเบิ่งนี่
เนี่ยแม่เอ้ย
เอามือหักเอาลูก
เอ้ย มันเรื่องอันนี้มันเหนียวเสียไฟ
เอามามึงบอกมือไว้
นี่มันไฟดม
เอาผ้าได้คนค่ะ
นี่ เด็กมันเหนียวใช่ไหมหนีจังลามือบ้าง มันเหนียวใช่คุณ เอาใส่
ได้อีบ่
หน้าของไฟขวงตานี่เด้
เอาเนี่ย
เอามือหันดึงออก
ดึงนะมันดึง
มันหยาบ
น้ำค่ะน้ำ ต้องเอามี
จะแม่นเอายาเอาซะพี่น้องเอ้ย ได้แล้ว
แมงมันพี่น้อง มันขึ้นกอแล้วเนาะเนี่ย
จะมันแดดพี่น้อง
ย่าย่า
นี่หังหมดเลย นี่หังหมด
จะได้ ไม่ดีอ่ะ นี่
อืม
นี่ได้อีกแล้ว
มันน้ำบานง่าย
แต่มันง่ายก็ง่าย
มันแบบง่ายแห้ง
หน่อไม้ไผ่ป่าพี่น้อง หน่อไม้ไร ฝนบ่ตกบ่ดินก็บ่ได้ได้จำนั้นกัน
ว่าสิไปหาเฮ็ดกะ
เฮ็ดก็บ่ออกเลย
มา เขาเอาพอแล้ว เฮ็ด มาพี่ตีไปหาตากแดดอยู่
เดี๋ยวเก็บผักกระแยงขามีบ่นะหัน อันนี้ให้ตัวนาหันนี้
อือหน่อไม้ใหญ่พี่น้อง
ได้แบบนี้
อืมหน่อไม้ใหญ่แม่แล้วก็เอาหน่อไม้ใหญ่
อืม
เนี่ยพี่น้องนี่คนไปเก็บผักกันมา
ก็เขียนกำลังโต กำลังจะไปเก็บ
ไปเก็บผักกระแยงมาเขาก็ได้ซ้ำนี่นะ
ใช้ผักกระแยงจ้ะ
โอ้ก็ผูกไม่ผูกไม่ได้
นี่พี่น้อง
ป้าไป ไปอย่างข้างกลางป้าไป
หน่อไม้ใหญ่พี่น้องหน่อไม้ไผ่บ้าน
ไม่ดีสุดเลย
ทำไมไผ่ป่า
แหมไผ่ป่าไผ่บ้าน
อ่า ปลูกเอาเบิ้งสะแปะอุ่มไหนบ่
มันนะมันนะ
ดูนอนนั่นจะได้บ่เลย
อู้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 
ไม่บ่ถึง
อู้
มาก่อนเบิ้ง เงี้ยนกับป้ามาหันแหละ โอ้ย แม่แม่เลย
แม่ป้าปวงมาอยู่บ่
แต่ก็น้ำมันสิ ไม่สิเอาทิ้งเลยนะ
โอ้ มาพี่น้องหน่อมันใหญ่มา แค่อย่าไปไก่ไม่สาวเด้อสิทางเด้อ
บ่มาใส่เด้อ มีแห้งดึงบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ไปนี่ไปแพ็คได้ แพ็ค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 เห็นหรือเปล่าเนี่ย เห็นนะแม่
อืม
แม่แม่แม่เชื่อเชื่อ
นี่หน่อไม้
โอ้หน่อใหญ่โอ้ย เอาไปถึง
เก็บไป
มันอยู่สูงได้บ่
โอ้ย
คือที่นี่
ไม่สั่นเลย
โอ้ยสองมันก็
โอ้ยหมดหมดหมดมันยังครบอยู่ ฮันเด
ตัวนี้ก็สิบ่ถึงเด้ สิบ่ได้หน่อยน้องนั่นเลยได้พี่น้อง
มีแต่น้ำ
ก็มันหกหลาย
พูดได้หายอีกหน่อยผู้ต้องสองสามหน่อผู้
ไม่คอบ่ถึงอุ้ยกอเดียวนี่เลยได้
มีแต่หน่อใหญ่ๆพี่น้อง
แม่
เอาบ่ได้
ตัวนี้โบแม่ก็ได้ลมบนตีโบแม่ แล้วโบเลยเก็บเนาะหาได้ แม่พงจะเก็บไปอีกยัง นี่ไข่เจียวตัวไหนที่จะเอาไม่ถูกว่าแล้วมันยกหนามาใส่ก็แม่นผมดึงโล
โกนี่น้องแม่แม่เอาละ หกร้อยพี่
โอ้ยมันหกแล้วมันเข้าไปบ่ได้ดอกน้ำสิกอเฮาซื้อ
จะออกไปเยอะ สิโกมา
พี่น้องมาข้าม มาเก็บมาข้าม เก็บผักกระแยงอีกเนาะ ใครจะจ้องเอาข้ามหา
ไหน
อืมมันก็ลายมัน
ตกแล้วพี่น้องเอา เอาอยู่ที่ ลองเอาตัวไหน
แต่มันแห้งพี่น้องไม้ก็อยู่
เอาเล็กหนึ่งเลย
อย่างน่ะ
โอ้ลูกจ้องเอาไปได้เอ๊ะเดี๋ยวจะทำอะไรมัน
เก็บผักกระแยง เก็บปลาคามเลย
ไป
ให้มันสม
เนี่ย กอค่ะ
ก็ใช้สุดดีกว่าเนาะ
เอานะ ครับแล้วกูก็ขึ้นมากูได้ไร
เอาไปกินสมพี่น้องกินสมใส่ต้มใส่แกง
มะขามเนาะพี่เนาะ
ทำแล้วทำได้
เดี๋ยวปลาซิวโหย
มีผักกระแยงกินอ้าวแพ้วหน่อไม้ตัวนี้
เออมันจะไปเอามัน เอาเอามันได้ใส่ เออจะเอามา
มาเหยียบเขาพันได
เอามาขาย
ผมไปป้าไปถือไปป้าใส่กระตาพู จองเอามาค้ามพี่น้อง
โอ้ อืม
จ้องมาบอกค้าแต่ละดิกู
เอาเอาเอา จะมูเจ้าจ้องบ่ได้ดอก
โอ้ยไม่ดอกสับนะ นี่ที่เก็บมา
ทุกคนตัวนี้เขาก็ เมื่อแม่เราก็กำลังเก็บผักกระแยงเนาะ
เนี่ยก็บ่ได้
ผักกระแยงก็บ่มีอ่ะมันแห้ง ผักกระแยงแล้วก็เมื่อพี่น้อง
นะคะแม่จะแกงหน่อไม้พี่น้องเลย บ่ได้ปานใดเลยกิน
ปีนี้บ่มีนะผักกระแยง
ใส่บ่ถือบ่เนาะ
ไปอยู่ไสหาผักกระแยงก็บ่เห็นซะ
เนาะเนี่ยอะไรเนาะ
เข้าไปก่อนแล้วนะ ผักกระแยงก็บ่มี
ตรงนี้ก็พอแล้ว
เข้าบ้านแล้ววันนี้เนาะ
อย่างนี้เนาะ
ฮะ
อย่างนี้
เขาเขาเจ้า หากินเที่ยงเพียง ถ้าข่อยว่าเพลถ้าละเพลเนาะสิบโมง
เนาะเนี่ยมันประมาณนี้ก็ดิ
อยู่หันนี้เขาบ่กล้าข้ามดอก ว่าแต่ผักกะแยงก็บ่แม่นนี่ มันคือผักกะแยงอะไร
อันนี้ใส่หน่อไม้พี่น้อง
สิแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ใส่กระปูเน่านำ